ดีพี่น้องบ่สบู่ทุกคนบ่สมองสบอนนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้แพรวาสิพาพี่น้องเข้าอำเภออีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ไปเขาไปหยังกันไปเขาไปหยังแล้วจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้ะเด้อ ไปเบิ่งกันเลยนะจ้าว่าว่าว่าอันไปเข้าอำเภออีหยังแล้วจ้ะ เอาวันนี้วันอะไร
วันพระ
วันพระเขาทำความสะอาด
ประชุมสร้างหมอ
ไม่ใช่อสมด้วยนี่ เขาประชุมอะไรโอ้ทำความสะอาดเหรอวะเนี่ย
วันพระถ้าวัน ทำอะไรนั้น ไม่รู้หรอก
อาสา คัน เอฟ ซี บอกว่าให้รีวิวบ้านเจอิญให้เบิ่งแหน่เด้อจ้ะเด้อ เจเอิญต้องให้เจเอิญนำเว้านำไอ้อันนั้นเนาะบอกง่ายซะก็คือ เสนอว่าเนาะจ้ะเนาะอันนั้นอันนี้เนาะจ้ะก็เกี่ยวกับบ้านตอนนี้เจเอิญเรียนหนักมากจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า งานเพิ่นหลายจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเพิ่นอยู่มห้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่มห้าบัดนี้เฮ็ดบัดนี้เฮ็ดงานเฮ็ดงานในตั้งแต่ มื้อหนึงจักเท่าไรหนาพี่น้องจ๋า จักเท่าไรหนาจักกันสิเพิ่นก็เลยบ่ว่างกลับมามื้อบ้านนี่เกือบกลับมาหกโมงกว่าเกือบทุ่มพี่น้องจ๋าเพราะว่า เจอเพิ่นซ้อมรำพร้อมจ้ะพี่น้องจ๋ารำเขาเจ้าสิ มีงานแข่งเรือเนาะจ้ะเนาะแข่งเรือไอ้งานเที่ยวพิมายจ้ะเนาะ งานประเภทนี้อะจ้ะ ก็เลย น้อง เจอก็เลยบ่บ่บ่ทันมีเวลาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ทนเบิ่งแพรวาไปแน่จ้ะ ต้องขับไว้ดอกเตาเอ้ย ถนนเส้นนี้เส้น สองสองอิหยังเขาถนนนี่เส้นอะไร
มีอะไรหินดา
รู้อยู่เส้นอะไร
เส้นธรรมดานี่แหละ
สองศูนย์อันนั้นไม่ใช่นะ
อยู่สุดสายหินดา
ถนน โอ้สายหินลาดใช่ไหมสองศูนย์สองสองสองหกสายหินลาดใช่ไหม
สองสองหก
อันนี้มัน หินลาดพิมายใช่ไหม
มีไม้หินดา
พิมายหินลาด
สองสองหกมันอยู่เส้น จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษเส้นเก่า
วันนี้ท้องฟ้าสีเขียวเลยบ่มีเมฆเลยพี่น้องจ๋า แดดจ้านะพี่น้อง หิวส้มตำเนาะ หมอห้ามบ่ให้กินก็บ่ได้กินอยู่เนาะ ตรงนี้สามแยกไฟแดงอะไร มันเถอะ
ใช่ไหม สามแยกไฟแดงไว้พัด
โอ้สามแยกไฟแดงไวพัดจ้ะพี่น้องจ๋า
เดี๋ยวมาอยู่ทั่ว
พิมายชุมพวง สามแยกไฟแดง พิมายชุมพวงจ้ะแยกใบพัด เลี่ยง เมือง ถนนเลี่ยงเมือง แล้วจะพาเข้าไป ในอำเภอ มันบ่ซ้ำ ก็ขอ โทรไปไหน
ธงชัย
ฮะ
หายธงชัย
เออ ก็ค่าเขางานเหรอวะคุมงานเหรอวะ ก็ขอ นั้นใจ เหตุผลไม่ต้องมี รักกันเท่าที่อยากรัก เท่าที่เธอรักได้ก็พอ เป็น ให้เป็น เอาเอา โอ้หาวอนวอนเลยเว้ย อันนี้เป็นเทคนิคนะพี่น้องเด้อ เทคนิค เทคนิคพี่ใหม่เนาะ อันนี้ก็เป็นตลาดเป็ดทางหน้า ตลาดเป็ดจ้ะพี่น้อง ที่ว่าแพรวามาตอนนั้น ตลาดเป็ดค่ะ
ข้างหน้านี่ประตูชัย
ข้างหน้านี่ประตูชัยจ้ะ
ก่อนจะเข้าปราสาทตะกอนเขาแต่ประตูนี่ประตูเดียว
นี่ประตูชัย ประตูชัย เข้าปราสาทต้องเข้านี่ละวะนี่เนาะ
แต่ก่อนก็เขานี่รถจอดนี่เดียว ไม่มีทางนี่หรอก
อ่า
ทางข้างมีคนมาจอดข้างนอก ไอ้ เครื่องซักผ้านั่นมันเสียนี่
เออ มันมันมันเวลาเปิดน้ำเสร็จแล้วมัน มันบ่บ่ทำงานนะ
จะได้ให้เขาเอาไปชมมา
ไปเบิ่งไหมเขาเบิ่งไปเขาเบิ่งเหรอ
เพราะว่ามันมีสักผ้านวม
อืม เพราะบ่ได้บ่ได้สอบจักเทื่อเด้เด็กเครื่องนี่
โอ้ยสักผ้านวมเลย
ตั้งแต่มาเออ
อันอื่นก็สักถังถังอันนี้
อันนี้เขาในอำเภอจ้ะพี่น้องจ๋าในอำเภอพิมายมา
นี่ยังมีถัง แอล จี ทดทานทายาทอยู่ตั้งสมัยไหน
อ่า สมัยนี้ล่ะ ในตัวเมืองพิมายจ้ะ
หลายปีแล้ว
ก็ทีวีเองก็ แอล จี เนาะมันก็อย่าว่าแต่สมัย
ไม่เครื่องซักผ้านะ
เครื่องซักผ้านะครับมีตอนนี้ก็ยังมีอย่าว่าแต่สมัยไหน
มันนานแล้วว่างั้นดอกหลายปีแล้ว
ก็รู้อยู่ ก็ได้ปีกับเขาแล้วเขาเองมาเพิ่งจะมาเป็นปีเดียวเอง
มันทนทานว่างั้นดอกมันหน่อย
เออมันก็ทนนั่นเด้ ของ แอล จี นี่ทนอยู่แล้วไป วาดิเทพเนี่ยรถหน่อยส่งฮอดพี่ตัวนี้ เราจะมาตรงนี้นะคะพี่น้องจ๋า มา เอ่อมาสอบถามพัสดุนะจ๊ะเนาะเอกสารสำคัญของแพรวานะจ๊ะเนาะ มาเบิกกันเลยค่ะ
ไปลงลง
ไปด้วยแหละจอดพุ่นแหละ หาหมองจอดเลย ไปถาม สาธุสาธุสาธุ
ยังพันปี
ต้นยางพันปีพี่น้องจ๋าผมจะให้เบิ่ง เดี๋ยวแพรวาจะเข้าไปถามมันกันเด้อจ้ะเด้อนี่ต้นยางพันปีจ้ะพี่น้องจ๋าตั้งแต่นานเลยจ้ะคู่กันนี่จ้ะ สิเป็นคู่เลยจ้ะนี่ต้นยางจ้ะ อยู่ไปรษณีย์ไทยเนาะจ้ะเนาะแป๊บนึงนะจ้ะเด้อแพรวาขึ้นไปถาม จ้ะพี่น้องจ๋าสรุปแล้วมา เขามาอำเภอแล้ว บ่ทันมีแล้วจ้ะเด้อเอกสารที่ว่าสิมาหาจ้ะ บ่มีจ้ะ บ่ทันมาอยู่จ้ะ คลิปนี้ก็มีหยังไดเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินแพรวาเนาะจ้ะเนาะ